เล็กธีรเดชสุดคลั่งรักโบเมลดา งานนี้ซัพพอร์ตรัวๆล่าสุดหนุ่มอาเล็กธีรเดชได้โพสต์ภาพการแชร์โมเมนต์ละครเรื่องใหม่ของสาวโบเมลดาแฟนสาวคนสวย ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ได้ถูกจ้างมาแน่นอน โดยเรื่องนี้นั่นก็คือโลกหมุนรอบเธอ โดยมีสาวโบเมลดาสุดน่ารักและสุดโก๊ะเล่นละครเรื่องนี้ พร้อมทั้งฉายวันแรกวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนั่นเองค่ะซึ่งหนุ่มอเล็กเองก็ได้ระบุข้อความว่าคืนนี้ตอนแรก พร้อมกับได้ดูทุกๆตอน พร้อมกับได้ระบุข้อความถึงสาวโบไว้ว่าสุดจะสดใส แน่นอนค่ะว่าแฟนสาวของหนุ่มอเล็กอย่างสาวโบเมลดา ก็ต้องสดใสและสวยอย่างมากเลยทีเดียว เพราะสาวโบเป็นอีกหนึ่งสาวที่ตั้งใจในการเล่นละครอย่างมากเลยทีเดียว เล่นไม่ห่วงสวย เล่นจัดเต็มจัดหนักอย่างมาก ก็เพราะความสวยความน่ารักของสาวโบมีอยู่เต็มเปี่ยมนั่นเองค่ะ ถึงไม่ห่วงสวยยังไงก็สวยอยู่ดี แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความรักและความคลั่งรักของสาวโบและหนุ่มอเล็กคู่นี้ก็ไม่เป็นสองรองใคร เพราะไม่ว่าเวลาผ่านไปนานขนาดไหน ทั้งคู่ก็ยังหวานตัวติดกันอยู่เสมอ แถมยังถ่ายโมเมนต์ให้แฟนคลับได้ฟินจิ้นจิกหมอนอยู่เรื่อยๆนั่นเองค่ะ เอะอะโอบ เอะอะจับแก้ม เอะอะดูแลกันไม่หยุดขนาดนี้ แฟนคลับก็อิจฉาตาร้อนในพลังรักของทั้งคู่แล้วล่ะค่ะ หวังว่าทั้งคู่จะมีข่าวดีในเร็ววันนี้นะคะ เพราะมั่นใจว่าสาวโบเองคลั่งรักและพร้อมที่จะรักหนุ่มอาเล็กแบบนี้ตลอดไปแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคู่นี้ทั้งเรื่องการงานและความรักของสาวโบและหนุ่มอเล็กกันด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ